เดี๋ยวครับผมเชื้อมุกิตไฟ วันนี้มากับพี่เนทครับผม โอ้โหแน่นตับเลยทีเดียวนะครับ วันนี้พี่เนทเอามาเปลี่ยนสายนะครับ set up ใหม่นะ โอ้โหกลิ้งเลยอ่ะกลิ้งเลย โอ้โหแจ๋วเลย เป็นไงบ้างพี่เนทเข้ากล้องหน่อยครับผม หลังจาก set up ไปแล้วพี่เนทเป็นไงบ้างครับผม
โหเสียงโคตรดีอะ
ใช่ไหมตอนแรกมาสายเบอร์10พี่เนทอาจจะไม่ถนัดนะก็เลยว่าเปลี่ยนเป็น09นะครับ09 ก็จะดันสายง่ายขึ้น นะครับ อันนี้ก็ทดสอบ ME70 ในตัวเลย นะครับใครที่ <coughs> จะส่งมา set up ก็ได้เลยนะครับ หรือว่า จะเข้าคอร์ส set up JUMBOH GUITAR FIRE ก็มีคอร์สอยู่นะครับ แต่ได้ชัวร์นี่ก็คือ มาดีกว่านะพี่นะ
ใช่ครับ มาดีกว่าได้ความรู้เยอะ
<laughs> ไม่ต้องไปงมเอง พี่ได้บอกไม่ต้องไปงมเอง
ไม่ต้องไปงมเองเลยอะ
เนี่ยครับนะคือเล่นง่ายเลย ตอนแรกมาสายสูงเลยตัวนี้ นะนี่คือเสียง clean นี่แบบ คือปั่นเสียง clean ได้ กีตาร์นี่ถ้าปั่นเสียง clean ได้เนี่ยเสียงแตกไม่ต้องพูดถึงเลยมันง่ายอยู่แล้ว โอ้โห สุดจริงนะพี่เนทนะ โอเคใครอยากจะ มา set up นะครับก็ เชิญได้เลยนะอุ้ยชอบจริงนะพี่นะ
เสียงดีกว่าตอนมาที่แรกอะ
หวานก็ได้ใช่ไหมพี่ แน่นตับแน่นตับเลยนะครับพี่เนทครับสรุปหน่อยครับเป็นไงบ้างครับตัวนี้
จ้าบ
ดีไหม ได้เนาะ
ได้
ดีกว่าวันที่แรกใช่ไหม
ที่
มาที่แรกเป็นไงพี่แข็งใช่ไหม
โอ้โห
ให้ดูหน่อยให้เจอชมหน้าพี่เนทหน่อยดี ตอนแรกมาเป็นไงบ้างพี่สายเบอร์ 10
สายเบอร์ 10แล้วมันหนืด
มันหนืดด้วย
มันหนืดมันฝืดแล้วมันสูงมันเล่นมันไม่นุ่มอ่ะ
มันไม่นุ่ม
พอมาเซ็ตแล้วมันนุ่ม เออเสียงมาเต็ม
เสียงมาเต็มเลย
ดีกว่าตอนที่แรกอีก
ใช่ไหม ลื่นๆเลยนะ โชว์หน่อยพี่เนทโชว์หน่อย นี่ ใครอยากฟังพี่เนทเล่นไปที่ร้านทางเกวียนพิษณุโลกได้เลยนะครับก็จะเจอพี่เนทเล่นกีตาร์อยู่ข้างบนเวทีส่งเหล้าได้
ใช่
<laughs> ส่งทิปได้หมดนะครับกับแก้มพร้อมเลย นะครับอ่ะขอบคุณพี่เนทด้วยนะครับใครที่จะส่งมา set up ก็ได้เลยนี่นะครับนี่คืออีกหนึ่งเสียงเลยยืนยันการันตีแน่นอนว่า JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็ set up ได้แบบว่าครบรูปแบบเลยนะครับเนาะโอเคนะครับจัดไปครับผม